สวัสดีครับ เดี๋ยวผมก็จะพามาเบิ่งอ่าทุเรียนตัวนี้เนาะครับเนาะ ทุเรียนตัวนี้ก็อายุได้ประมาณหกเดือนครับ หกเดือนปลูกเดือนมิถุนายนครับปลายปลายเดือนครับ ได้หกเดือน ซื้อมาก็ราคาแปดสิบบาทครับ สูงอยู่ประมาณหกสิบเซนนะครับ อยู่ประมาณนี้ ช่วงหน้าหนาว ใบเขาที่ออกเหลืองๆแน่ครับสำหรับสวนผมใบที่เหลืองครับ พอผมบอบอมุงแสลมนะครับเด้อบอกไว้ก่อนสวนผมที่บ่มุงแสลม เฮ็ดให้เขาสู้แดดสู้ฝน ใบเขาที่ออกเหลืองๆแน่ อยู่กลางแจ้งครับต้นนี้ครับ มื้อนี้ก็ที่มาให้น้ำเขาครับปกติให้น้ำเขา น้ำต้องพอเด้อครับเด้อทุเรียนหน้าหนาว หน้าหนาวหน้าแล้งนี่น้ำต้องพอครับ ขาดน้ำบ่ได้ แห้งมือสองมือนี่เป็นลายต่างเลยครับ นี่ครับใบอยู่ประมาณนี้ครับ ครับ ได้ประมาณนี้แหละ ใบเขา ออกเหลืองๆแน่ครับ แต่ก็บ่มีปัญหาหยังครับ เดี๋ยวฝนมาก็เริ่มความชื้นเริ่มเข้ามาก็ได้กินปุ๋ยจักหน่อยก็เริ่มเขียวแล้วครับ นี่ตามประสบการณ์ผมเนาะครับเนาะผมก็ทุเรียนมือใหม่คือกันแล้วครับ ตามประสบการณ์ เว้าสู่กันฟัง น้ำต้องพอครับวิธีเช็คน้ำก็ง่ายๆครับ ซอๆเบื้องโคนเขาครับ ถ้าพื้นล่างแห้งก็คือว่าน้ำบ่พอครับ นั่นแหละก็อยู่ประมาณนั้นครับ ถ้าน้ำบ่พอนี่มีผลหลายครับ ระบบรากเขาโดนแดดแน่ก็ ส่งผลถึงใบครับ ใบเขาอาจมีปัญหาก็ได้ถ้าน้ำบ่พอครับ อีกอย่างหนึ่งกับปุ๋ยครับปุ๋ยก็ห่างๆครับห่างๆช่วงนี้ ความชื้นเขาบ่ได้ครับความชื้นบ่ได้ความชื้นบ่ได้การกินอาหารเขา มันก็สิมีปัญหาแน่ครับ เขาบอกง่ายๆก็กินกินบ่แซ่บอะครับบ้านเฮาเนาะเขาบอกง่ายๆมันก็คือกินบ่แซ่บ นั่นแหละประมาณนั้นครับ ทางใบก็เบาครับทางใบ สำหรับสวนผมนะครับเด้อภาคอีสานสวนผมทางใบผมก็สิเบาครับ แม่นเอาฉีดไปช่วงนี้ความชื้นบ่ได้ครับความชื้นบ่ได้ ความชื้นบ่ได้ ถ้าเอาฉีดไปปุ๊บ อืมการสังเคราะห์แสงหรือการปรุงอาหารเขา มันก็บ่เต็มที่ครับส่งผลคือกัน ทุเรียนส่งผลครับเฮ็ดให้ใบไหม้ใบเหลืองก็ได้ครับ ยิ่งแดดร้อนๆเข้ามา ความชื้นบ่ได้นี่ มันมีปัญหาครับ มีปัญหา คือว่าหน้าหนาว หน้าหนาวหน้าแล้งนี่ เฮาเบาๆไว้ก็ดีครับสำหรับภาคอีสานนะครับเด้อความชื้นบ่ได้ครับ มันแห้งมันแล้งครับเบาๆไว้ก็ดี สังเกตเบิ่งเอาครับ สังเกตเบิ่งเวลาเฮาอ่า ให้ทางใบให้ปุ๋ยช่วงหน้าแล้งหน้าหนาวนี่ เปรียบเทียบใช้กับหน้าฝนครับ เดี๋ยวก็รู้เองครับอืมศึกษาในพื้นที่ของเฮาเนาะอันนี้คือคำแนะนำด้วยครับเด้อ คำแนะนำ ที่มีประสบการณ์ที่ผ่านมาเนาะสำหรับผมผมก็ถ่ายทอดต่อแนะนำไป อันใดดีก็จับไว้ครับอันใดบ่ดีก็ปัดไปเนาะ ครับเก็บไว้ผสมผสานกัน สำหรับชาว YouTube เฮาเนาะที่ไผเบิ่งไผชมก็ อันใดดีก็เก็บไว้ครับ อันนี้คือให้คำแนะนำกัน ผมก็มือใหม่คือกันละ ถ่ายทอด ประสบการณ์ให้ ให้ฟังให้เบิ่งเนาะครับเนาะ ครับ ผมสิพาเบิ่งใบครับใบอาทิเหลียงเนี่ยครับอยู่กลางแจ้งครับ ทุเรียนผมที่บ่มุงสแลนครับ นี่ครับ ได้ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวกุมภานี่ความชื้นเข้ามาใบเขาถึกปุ๋ยแน่เอ่อถึกยาแน่ก็ที่เริ่มเขียวแล้วครับ แต่ช่วงหน้าแล้งก็ได้ได้ประมาณนี้ครับ การปรุงอาหารการหยังเขาก็ว่าเต็มที่เนาะโดนแดด แดดหน้าแล้งหน้าหน้าหนาวนี่มันก็มีผลหลายครับไม่ได้เป็นซันเบิร์น ถ้าน้ำบ่พอซันเบิร์นเลยครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ